ข้อที่3อ่ะ ข้อนี้จะอยู่ในหน้าที่20นะครับแล้วก็จะเป็นข้อที่3ให้ลองดูตามเปิดตามดูก็ได้อ่ะ เริ่มเลยอันนี้ความยากของมันก็คือเขาจะไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่วงเล็บมาให้เราแล้วเราจะต้องจัดเองแต่ว่าไม่เป็นไรเรารู้แล้วว่าเราควรจะต้อง เรียงตามดีกรีของมันถูกไหมครับอ่ะในข้อนี้เนี่ยจะเลือกตัวแปรหลักเป็นตัวแปร a ละกันแล้วก็เราจะเรียงตามดีกรีของ a ดังนั้นเรามี a กำลังสอง โอเคเรามี a ที่เป็น a กำลัง1แล้วก็เรามีอีก3ตัวที่เหลือเนี่ยที่ไม่ได้ไฮไลท์เป็นดีกรี0หรือก็คือไม่มี a นั่นเองถูกไหมครับ ดังนั้นเรียงใหม่ซะหน่อยเพื่อความสวยงามได้ a กำลังสอง ตัวนี้ดึงมาเป็นบวก 3a แล้วก็ที่เหลือ ไปเขียนต่อท้ายกันทั้งหมดเลย ถูกไหมครับก็คือตัวที่ไม่มี a ก็จะเป็นลบ 4b กำลังสอง ลบ 2b แล้วก็บวก2แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ ถามว่าเราเรียงแล้วก็จริงแต่เราสามารถแยกตัวประกอบของตัวหน้าและตัวหลังได้ไหม ตัวเนี้ยที่อยู่ในวงกลมเนี่ย มันยังแยกตัวประกอบไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันบวกกันอยู่ ตัวประกอบเนี่ยมันจะต้องอยู่ในการคูณกันถูกไหมครับ ดังนั้นเราทำไงดีเผอิญเราเห็นว่า3ตัวหลังนี้ สามารถดึงตัวร่วมได้ถูกไหมครับก็ลองดึงตัวร่วมดู ตัวร่วมของมันก็คือ ลบ2ถูกไหมครับอ่ะทำการดึง ได้ 2b กำลัง2บวก b ลบ1แบบนี้ ทีนี้อยากให้ดูในวงเล็บนี้ ที่เป็นสีแดงตัวนี้นะครับ สังเกตว่าอ่ะ มันคุ้นๆไหม มันมีตัวแปร ตัว b กำลังสองตัว b และไม่มี b มันคือการ คูณไขว้เพื่อจัดรูปของมันได้เป็น2วงเล็บถูกไหมครับอ่ะเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ลุยเลยครับ2 1แล้วก็ตัวแปรของตัวประกอบของ1ก็คือ1กับ1แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าอย่าลืมมันมีลบด้วยเราก็เลือกใส่ลบไปที่ตัวนี้เนื่องจากว่าอะไร คำตอบที่เราต้องการเป็นบวก เราก็จะทำการคูณไขว้ได้2ได้ ลบ1จับบวกกันโอเคได้1จริงด้วย ดังนั้นอ่ะนี่คือวงเล็บที่เราจะต้องทำการจัดรูปของมัน เราก็จะได้แบบนี้ a กำลังสองบวก 3a ลบ2แล้วก็วงเล็บสีแดงเราก็จะเขียนอยู่ในรูปของ 2b ลบ1ที่มาจากบรรทัดแรกนี้แล้วก็บรรทัดที่2เราก็จะได้ a บวก1แบบนี้ถูกไหมครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วสังเกตนะมันอยู่ในรูปของการคูณกันแล้ว เราสามารถทำการ คูณไขว้ ของตัวก้อนใหญ่ทั้งก้อนนี้ได้ถูกไหมครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าอ่ะไปดู a หรือ 1a มันแยกตัวประกอบออกมาเป็น1กับ1ได้ถูกไหมครับและ วงเล็บก้อนสีแดงเนี่ยก็สามารถแยกออกมาได้เหมือนกันเนื่องจากว่ามันอยู่ในรูปของการคูณกัน ดังนั้นเหมือนเดิมครับตัวที่เราต้องการคือบวก3ถูกไหมครับ อ่ะเราก็ลองดูเลยเรามีทั้งหมด3ตัวนะในสีแดงเนี่ยสีแดงตรงนี้เราเหมือนเปรียบเสมือนว่าเรามีทั้งหมด3ตัวที่เราต้องสนใจ อ่ะตัวแรกเลือกตัวนี้ก่อนละกันลองเลือกดูเดาๆดูอ่ะเราจะได้ 2b ลบ1ถูกไหมครับทีนี้ ผลลัพธ์ที่เราต้องการคือบวก3แปลว่าเราต้องกำจัด b ออกไปให้ได้ให้เหลือแต่บวก3ดังนั้นเราจะเอา b บวก1มาเขียนตรงนี้ สังเกตนะเรามี 2b เรามี b ดังนั้น ก็ลองติดลบ2มันใส่ตรงนี้เอาซะเลยอ่ะลองคูณไขว้ดู b บวก1เราใช้ไปแล้วลบ2ใช้ไปแล้วโอเค เราใช้ครบทุกตัวแล้วคูณไขว้ดูเลยครับ ได้ลบ 2b ลบ1แล้วก็ได้ 2b ลบ1จับบวกกันb หายไปจริงด้วย แต่เผอิญว่ามันยังเหลือ อ้าวตรงนี้คิดเลขผิดต้องเป็นลบ2ถูกไหมครับเพราะว่า2คูณกระจายในวงเล็บมาอ่ะ กลับมาที่เดิมที่การบวกกันได้ลบ3ไม่ถูกถูกไหมเพราะว่าเราต้องการได้บวก3แปลว่า เราอาจจะใส่เครื่องหมายลบผิดที่ลองเปลี่ยนเครื่องหมายลบดูเพราะว่า b มันหายไปอย่างที่เราคิดไว้แล้วใช่ไหมอ่ะ ใส่เครื่องหมายลบตรงนี้ดูแล้วกันอย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะครับ คูณกันดูได้ลบ 2b ได้บวก1คูณกันดูได้ 2b ได้บวก2เป็นแบบที่คิดไว้จริงๆด้วยก็คือ 2b มันหายไปเหมือนเดิมถูกไหมแต่ว่าคำตอบที่ได้จะเป็น3และได้ ตรงกับที่เราต้องการตรงนี้แล้วโอเคถูกต้องแปลว่าการ คูณไขว้แบบนี้ถูกต้อง ดังนั้นเราก็จะเอาไปเขียน เป็นวงเล็บ ย้ายที่นิดนึงนะ โอเค ดังนั้นเหมือนเดิมครับ บรรทัดบน เขียนเป็นวงเล็บแรก เหมือนเดิมอย่าลืมตัว a a ลบกับ 2b ลบ1แล้วก็บรรทัดล่าง จะได้เป็น a บวกกับ2คูณ b บวก1แบบนี้ โอเคไหมอ่ะเราก็จัดรูปให้สวยงามขั้นตอนสุดท้ายก็จะได้เป็น a ลบ 2b บวก1วงเล็บแรกแล้วก็วงเล็บที่2จะเป็น a บวกกับ 2b บวก2โอเคเรียบร้อยไม่สามารถแยกต่อได้แล้วดังนั้นอันนี้คำตอบสุดท้ายนะครับ โอเคเหนื่อยเลยทีเดียวค่อนข้างยาวเนาะวิธีแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับเนื่องจากว่ามันจะข้อหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องลองทำหลายครั้งนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรพอเราทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเห็นรูปแบบหลายๆรูปแบบแล้วเราก็จะนึกออกเองว่าเจอแบบนี้เราควรจะคูณไขว้ด้วยตัวอะไร มันจะทำให้เราทำได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆเนาะ อ่ะลองฝึกดูนะครับ